ล่วง
เอ้ยมีแก๊งอย่างนั้นเนี่ยบางอย่างไหนอะ
เฮ้ยตรงพี่มาตรงพี่หน่อย เอาไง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  เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงมาพี่เลยมาพี่เลย
อยู่ไหนครับบ้างครับ
ตรงพี่เนี่ยไอ้หลังร้านเซเว่นเนี่ย
ได้แม่มันทำอะไรบ้างอะ
ไม่พี่ยิงเอ็งมาเก็บปืนเนี่ยมีปืนโอเคใครที่กำลังมองหาเงินในเกม Block Spin นะผมราคาดีแล้วก็สะอาดชัวร์ 100% แบบว่าไม่ใช้สคริปต์ไม่ใช้โปรในการฟาร์มนะผมโอเคตอนนี้ที่ร้านของพี่เนี่ยมีขายแล้วนะผมและราคาเนี่ยดีมากเลยนะครับผมลองมาดูแล้วกันไม่โกงแน่นอนไม่ต้องไปเสียค่ากลางไม่ต้องกลัวว่าพี่จะเกลียนหรือว่าจะโดนปล้นหรือว่าจะไปโดนจี้อะไรนะผมสะอาดชัวร์แน่นอน 100% นะผมโอเคลิงก์เพจอยู่ใต้ description ทักมาเลยในเพจ inbox มา let's go ถ้าฟาร์มไม่ไหวก็ มองหาร้านพี่ซะไอ้หนู ระวังไปโดนฆ่าในเซิร์ฟนะเว้ยแก๊งอยู่ไหนอะ
เหลือสักเครื่อง เนี่ยมันขับรถจี๊ปไปแถวสี่แยกอะ
รถจี๊ปอยู่แถวสี่แยกเหรอ ยิงยางอะ
ใส่โม่เหลืองด้วย
ยิงยางเอ้า สวัสดี ตายสวยน้อง
อุ้ย อุ้ยไม่เบส
สวยไหมเบสหลบอะไรหลบอะไรหลบอะไร หลบอะไรไอ้หนุ่ม
แม่ อุ้ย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 
อุ้ย ลื
เฮ้ย
ม
มีก๊อกด้วย
เอา
ไอ้นี่
สวยน้อง
ลงดิย่าลงดิ
ตาย
ขับรถยังไง
เฮ้ยไอ้นี่ของไม่มีนะซ้ำแค่ซ้ำให้มันไปเกิดพอ
เปิดแบบ
โอเค ไหนวะรถ
เปิดแบบขี่นะ
จีคลาสอยู่ไหนวะจีคลาสอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่ามันมีตัวโม่เหลืองอะ
นี่อะไรเนี่ยนี่โปเหรอนี่โปเหรอฮะ
โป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 
โปปะ
โปบางโป เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่โปนี่หว่า
มีครับแล้วเฮ้ยนั่นน่ะบังมีคนฟาร์มอยู่
ตาย
ยางแตกหมดเอ้ยแตกสองร้อยแล้วบัง บังมีบัง
โอเคมีโปรอยู่ว่ะเอ้ยกระบะเหรอ
บางกระบะ
โอเคพี่เห็นละเอากระบะก่อนละเอากระบะก่อนละสวย
มันฟาร์ม เงินเยอะเงินเยอะ
เอ้ยโอ้ยเฮีย ตาย
อย่าลองกูโปนะอย่าลองกูโปนะใครลองกูโปกูด่าหมดนะ
ยางก่อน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 
มึงด่ากูเฉยเฮ้ยเจน้อง โอ้บังผมโดนด่าเลยป่ะ
เอาไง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 
เราเสียหมดเราเสียหมดหมดเจอกู
เอาไงน้องเอาไงน้อง
เออ ไปตึงๆมาดึงหน่อยครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาซ้ำมาหน่อยบังมา โหล พวกตึงๆหน่อยหมดวะ
เว้ยอันนี้เงินโอ้ยเงินเหลืออยู่แค่เนี้ยนะ ฟอร์จูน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 
เจ๊เจ๊ใส่โม่ด้วย
เฮ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียพี่ล้มอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโปโปโป
ยัดก่อนยัดก่อนยัดก่อน ตามอ่ะเฮ้ยตัวเดิมปะวะ
นึงนะบังนะ เล่นตัวเดิมนะบังนะ ไม่ใช่เลยอ่ะใช่เลยแหละบังใช่เลยแหละ
เรียบร้อยไอ้เฮียทำไมมันตามได้วะ
ไอ้ดรอปลงแล้วยังไม่มีของพร้อมเลยเฮ้ยรีบไปไหนวะ
คูณห้าคูณห้าคูณห้า เฮ้ยไอ้เฮียพี่ลอย
ฮะ ระวังนะระวังเขาแบนระวังเขาแบนบังนะ
อะไรวะไอ้เฮีย เขาหิวกันอยู่เนี่ย
ปล่อยเขาเบิกกับมันก่อนยังไม่มีเก็บหรอก
อุ้ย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 ไอ้เฮียล้มอีกแล้วโอ้โหไอ้เฮียหลอยชิบหาย
โดนอะไรอ่ะบังอะไรอีกอ่ะ
ไอ้เฮียปลาแจแม่งมาจากไหนไม่รู้ไอ้เฮีย
โธ่หนีทำไมมาแม่งไปใจไหนดีวะ
ยังอยู่บนรถอะ คือพี่ไปเล่นไฟมั่วๆไม่ได้ปืนเชี่ยเนี่ย
เฮ้ยเอา
รับตีด้วยเอโฟน
อันเซ่จีขาใครวะมีคนอยู่รถปะ
ไม่รู้เหมือนกันยิงยางก่อน
ถ้ามีมึงสวยไม่มีอ่ะ เฮ้ยบังระวังหลัง
มีคนมาอีกเหรอ
เดี๋ยวดูหลังให้ มันจะมีคนลอยหลังบังอ่ะ
อืม อ๋อนั่นเจ้าของรถ ตายโดนหัว
<laughs> เฮ้ยแม่นเกิน อย่างนี้ล็อกโปนะ ที่อะไรฮะ
ลองโปก็เฮียแล้วน้อง
จะไปไหนจะไปไหนกันมันจะไปไหนกันมันจะไปไหนกันมันจะไปไหนกันอุ้ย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 
อุ้ยของเต็มเลยเก็บเลย
บังกระสุนปะบังกระสุนปะ โอ้เต็มเลยกระสุนบล็อกเต็มเลย อ่ามึงทำที่อะไรผิดกฎจราจรนะเว้ย
ตาย ตาย
จราจร
ตาย
เฮ้ยใครให้มึงเก็บของเลย บังมาบังกระสุนบังมากระสุน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ไล่เฮียนี่ก่อน
รถที่ไหนวะ
ตาย
อุ้ย น็อกดิมึงน็อกดิมึง
นี่โปปะ
ผมว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีโปรนะ จะเป็นโปรฟาร์มอ่ะ อ้าวสวย
หัวเลยหัวเลยหัวเลย
อ๋อผมโดนชนแล้วอ่ะ
มันก้มหัวงั้นนะ มันก้มหัว
เออมันก็ห่วงไงอ่ะ อ๋อมันกดท่าเต้นมันกดท่าเต้น
อ๋อกดท่าเต้นไอ้เหี้ย เหลือนจัด เหลือนจัดเหรอ
<laughs>
ยิงแล้วเซ
แล้วไม่ขับผมเนี่ยนะ
ยิงแล้วเซตาย
เฮ้ยมันจะหนีไปไหนเฮ้ย แน่นี่แน่ อ๋อหนีเลย อุ้ยชนโง่นะ
เย้ย
เล่นปืนมั่งดีกว่า
ตาย ตาย
ยางแตกดีที่ยางแตกดีครับ
ใครยิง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 อ๋อโอเค
บางยางแตกแล้วบาง
โอเค
โอ้โหเกลียดเลยพวกนี้จริงๆอ้าวเรียบร้อย
ตาย SRT ใครวะน่ะ มีกระสุนปืนพกอีกไหมพล
เยอะเลยมีเยอะเลยบาง50มาละ
โอเค
มีแค่นี้ละ
thank you หนุ่ม
อ๋อเขายืนแซมแลมมาตรงนี้เนี่ย เฮ้ย นี่แน่ บางดีครับเขาบอกนี้ เฮ้ยไอ้แค่นี้นี่ว่ามึงทำโบแดง
ไอ้ที่นี่ เอาของกูไป
เอาโบแดงบางกูไปเหรอฮะฮะ
เอาของกูไปไอ้สัตว์
ของอ้าว ไอ้หนีทำไมวะมึงกล้าเล่นมึงก็ต้องกล้าใช้ดิวะ
ไม่ถึงอะ
อุ้ย บักรุดสวย ถอยล้อหนึ่งบัง
ยางแตกปะวะไม่แตกเหรอ
แตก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 ล้อเดียว
อ้าวแล้วไปหนีเข้ามุมนู่นไอ้เหี้ยอ้าวกระโดดเข้าบ้านเลยทีนี่
มีของแน่ตรงนี้
อยู่บนหลังคานู่นน่ะ ปืนอะไรไม่รู้น่ะ
ระวังนะ M24 หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย M24 อุ้ยยิงแม่นด้วยไอ้เหี้ย แม่นจัด
เฮ้ยตายเหรอโปมันโปปะเนี่ย อุ๊ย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 
ไม่รู้ว่าแต่แม่นมากอุ้ย ถอยถอยเลยถอยเลย
เหมือนล็อกเลยว่ะเหมือนล็อกเลยอ่ะ
โอ้โหอุ้ยโอ้โหขอบคุณที่เหลือเท้าไว้ให้นะ ขอบคุณมากนะเพื่อนนะ I love you เลย
มีโปรมีโปรนั่นไงกูว่าแล้ว ต้องย้ายปะวะ ยางแตก เนี่ยไอ้คันเฮียนะกระบะเนี่ยใช่ปะ
อ้าว ไม่แน่
กระบะปะวะ
บางลอง
ไล่อยู่
แต่ว่าไอคนที่ไม่เล่น M24 ผมว่าโปรนะแม่งยิงแปลกๆว่ะ
คือ
แล้วแม่งยิงโดนบังนะไม่ใช่อะไรหรอก
มันยิงไวจัดอะ
เออมันยิงไว้แล้วมันยิงโดนบังอ่ะตอนนั้นอ่ะเฮ้ยมันยิงโดนผมผมไม่แปลกหรอกมันยิงโดนบังด้วยอ่ะ หลังเบอร์เกอร์เอ้ยนี่เอาจอดพี่อะไรมันจอดพี่อะไรจอดพี่อะไร
ไปไหนละไปไหนละ อุรุตมาแล้วอุรุตมา
จอดพี่อะไร ตีโดนใครอ่ะ มันเป็นที่อะไรมึง
ไอ้เฮียเรียบร้อยพี่ล่วง โดนลูกซองลอยหลังไอ้เฮียเรียบร้อย
อ๋อไอโบแดงบัง
กระสุน 10 นัดอะแม่งของใครก็ไม่รู้อะเก็บได้อะ
ไปล่าก่อน จะเล่นกันเลยเปล่าพี่จะได้ไปเลย
อะไรบ้างอะไรอะไรอะไร
กูจะรีวิวปืนดีๆแต่กินบอกใครนะ
มีไม้บอลเยอะ
ต้องดูหลังบางอ่ะต้องดูหลังมาบางแค่ตัวเข้าหลังอ่ะเป็นไรไม่รู้อ่ะ
อะไรมันบอกนะบังหนีหนีเหรอ
จับข้างหลังอะ เออ
บอกบางหนีเนี่ยโอ้โหใครมันบอกมา
เหี้ย บางอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวหัวก็
มันรู้จักเลย
อยู่นี่ไง
นี่ไงไอ้ที่บางหนีเหรอไอ้สัตว์บางหนีอุ้ยอุ้ย
อุ้ยบังเอาพีเลยเหรอบัง
นี่เหรอ
ขอนะขอนะ นี่ไงไอ้ที่เนี่ยที่มันฆ่าบางเนี่ย
เอ็น พี่โฟนได้พี่ได้ไหมไม่ผมขอกระทะด้วยพี่
นี่หมดตี้ตรงเนี้ยหมดตี้เฮีย
เออยี่นี่ไงยี่นี่ไงบอกบางหนีเนี่ยมึงยิงหนีเลย
เฮ้ยโอ้โหของเต็มเลยน้องมาเลย
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
ด่วนๆเลย
พี่โฟนพี่โฟน
โอ้โห
หน้าร้านปืนเนี่ย
พี่โฟนพี่โฟน
ไอเบสไอเบสไอเบส
ด่วนๆเลย
พี่โฟน
เอแดงไอเบสเอแดงไม่รอดไม่รอด
ด่วนๆด่วนๆด่วนๆ
กำลังไปครับบัง
นี่ไงบางไอ้เหี้ยเนี่ยที่บอกว่าบางหนีอะ บางดมครับไอ้เหี้ยนี่แหละบอก
เอ้ยแล้วใครระเบิดเอ้ยเหี้ยโป
เก็บให้หมดเลยเพื่อนเก็บ
เฮ้ยโปนะ
โปโป
ให้หมดเลย
โปบังโป
บางนะบางนะอุ้ย
โอ้ย
ใครเก็บไปอ่ะ
ของดีเอ้ย ใครได้มาอ๋อพี่แจ๋วได้
ไม่ไอผู้หญิงชมพูใครเก็บไปอ่ะ
โอ้ยเฮียมีโปนะบางนะระวังนะบางนะ
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนี่โปร้อยเลยไอ้เหี้ยนี่โปร้อยเลยเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่โปเนี่ยโปเต็มระบบจัดอะ
เออ
ดูดิ โปเต็มระบบจัด
ใครเห็นก็ว่าโปอันนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่โปจริง
นี่ตายสองน้อง
ดูดิ
นั่นไงเอาตายสอง
เอาเลยเฮียโปเนี่ย
ใต้รถคนหนึ่งพี่ใต้รถคนหนึ่งพี่
พี่ถอยรถนะพี่ถอยรถก่อนนะ
เหยียบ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  airdrop ตรงไหนอะ
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยโดนรถ
สุสานอุ้ย
ตายเหยียบเหยียบเหยียบไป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 
ระเบิด จะรั่วเลย โหผมตายว่ะ
ไอ้เหี้ยบางดูดิโปฟาร์มันไม่ร้องนะมันร้องคนที่ไม่โปมันจะหลุดกับมันเยอะ เอ้ยเอ้ย
<chuckles>
โอ้
มีคนตาย
โห
อุ้ยเอ้าคุณผมเลยเหรอ
ไอ้น้องมาตรงนี้หน่อยตรง airdrop เนี่ยตรงที่เล่นกันใน airdrop เนี่ย
ดีนะบางไม่ง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ทัน
เอารถหาย เอารถ
ไปไป
ไอ้อะไรอยู่ไหนวะบัง
อยู่นี่
airdrop เนี่ยตรงพี่เนี่ยเห็นปะ
ไปพี่ไป
ชี้ตัวเดียวมีเงิน1,600 เอง
อ๋อเห็นแล้วมันโอ้โหบังแล้วปัญหาคือมันไม่ได้ขึ้น
อุ้ยของเต็ม
อีกูสูงกูมีเกือบร้อยเกือบ300 นัดอะ
airdrop ตรงสุสานสุสานสุสาน
มาเด็ก
ระวังหลังให้บางหน่อยดิระวังหลังให้บางหน่อยบางชอบโดนเข้าหลังอ่ะ
พี่อยู่คนเดียวเนี่ย จะตายแล้วไหนเฮีย
โอเคบังจัดไป
ผมขอกระสุนได้ปะ
หวดแม่งเลย
เอามาแป๊บนึง
หวดเลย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 
เออ รอช่วยบังก่อน
โอ้ย
ยาง
เฮ้ยยัง
เอ้ย
ก่อนก็ได้ยางก่อน
เงินกูเหลือเยอะไอ้สัตว์เงินกูเหลือเยอะจัดอะ
ยาง กลัวไม่รอดไอ้สัตว์ไม่รอดเอ้ยลัมโบลัมโบพวกเฮียนี้ของไม่มีแล้ว
แลมโบผมแลมโบผมแลมโบผมไม่เป็นไรผมกด
อ้าวเหรอ
ล้
เบรกกดทิ้งเลย
อหน้าหายแล้วพี่ล้อหน้าหายแล้วล้อหน้าหายล้อหลังหาย
เอ้ยมันลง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 มีตัวลงไอ้ขาวลง
อุ้ย อุ้ย โอ้โนโนโดนเอ้ยโปโปโป
มันจะ
ไม่โปไม่โปไม่โปเซิ
บางโปบาง
ไม่โปไม่โปล็อก
ร์ฟมันไม่มี
ไม่พอพี่
ล็อกล็อกล็อก
ไม่โปบางไอ้คนนี้ไม่โป
ผมตายว่ะ พี่แจ๋วเอา
น่ะมัน
ไอ้ที่นี่มัน
ให้ผม
ตายแล้วน่ะ ยิงแม่งเลย
พี่แจ๋วตายนะพี่ระวัง
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วอ่ะมาแก๊งมาแก๊งมาแก๊ง
โอ้น้องๆชิวๆพี่ตายพี่ตายพี่เป็นอะไร
เอ้ยมีโปรไปนะมีโปรไปนะ
ผมก็ไปก่อนแล้วบางมันผมว่าหนีเถอะถ้ามีโป
ไป
ถ้ามีโปอยู่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้โปรเยอะจัดเลยอ่ะ
อะไรร้องเลยเล่นเฮียจัดเมื่อกี้ไอ้บางตายกูเข้าไป
เฮียเรากูบังอีกไอ้สัตว์
เกมสั่งระเบิดลงกูเฉยอะไรวะ
ปัญญาอ่อนจัดเลยอ่ะ
ไอ้เฮีย
ใครโดนอ่ะใครโดนตอนนั้นอ่ะใครโดนอ่ะ
เดี๋ยวพี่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 เดี๋ยว
พี่โดนพี่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บของพี่เก็บของพี่ แล้วหวดเลย
หัวอยู่
โอ้โหผมไม่ได้ไม้ว่ะ
ตาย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 หัวตายเลยหัวตายเลย
ไม่เป็นไร
เออหัวตายเลย
ใช่เหรอ
เอาเลย
เอานี้เอานี้
เฮ้ย
เอาพี่เถอะน้องอันนั้นไม่ใช่ของพี่สักอันเลยของใครก็ไม่รู้น่ะพี่ไปเก็บมาจากข้างทาง
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เอานี้นะคำนี้
อ๋ออ๋อ อ๋อสวย
ตาย
สวย
สวยพี่
โอ้โห
เอาไอ้นี่ก่อนพี่เอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่งานฟรี
กระสุน ถ้ากระสุนเยอะๆก็กระสุนมีน้อง